สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนดาวน์โหลดวิดีโอจาก YouTube อ่า วิดีโอ อืม เอ็ม พี สี่ นะ แล้วก็จะมาแปลงเป็น เอ็ม พี สาม อืม แล้วก็เราก็ต้องมีอันนี้ก่อนฮะ tubemate เราจากไหน โฟร์แชร์ นะฮะ ใน Play Store จะไม่มีนะฮะ แล้วก็ต้องมีเจ้านี้ก่อน เอ็ม พี สาม เนี่ย เอ็ม พี สาม วิดีโออะไรเนี่ย ไม่เห็นชื่อเนี่ย อ่า ก็เข้าที่ tubemate เลย แล้วก็เขียนว่าจะเอาเพลงอะไร แล้วแต่นะจะเอาเพลงอะไร ผมจะโหลดเพลงนี้แหละ เพลงนี้แล้วกันนะ จะเป็นการสาธิต อืม ถ้าเราจะโหลดก็กดเนี่ย ตัวสีเขียวๆเนี่ย กดไออะไรวะ กด กดเลยฮะ ก็การแตกข้อมูลวิดีโอก่อน นี่ฮะ พอเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีเป็น เอ็ม พี สี่ เนี่ย แบบว่าอะไร อืม ก็ผมจะมาโหลดเป็น เอ็ม พี สาม นะฮะ ก็กดแบบเครื่องเสียง อันสุดท้ายก็ผมเคยลองโหลดแล้ว มันไม่ มันฟังไม่ได้นะฮะ ผมขอแนะนำให้เป็นอันนี้แล้วกันนะฮะ กดดาวน์โหลดเลย แล้วก็มันให้เปลี่ยนชื่อแก้ไขข้อมูลอะไรทำนองนั้น ถ้าใครจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนครับ ผมไม่เปลี่ยนฮะ ก็กดเสนอเลย นี่ฮะ มันก็จะดาวน์โหลด นี่ฮะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ ก็รอสักครู่นะฮะ นี่ฮะ พอโหลดเสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นหน้านี้มาเลยครับ แล้วก็มันจะแปลให้ทันทีเลยฮะ ท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะฮะ อืม ฟังได้แล้ว อ่ะ เปิดให้ฟังกันเลยดีกว่า นี่ฮะ นี่เพลง เพลงผมโหลดมา พอโหลดเสร็จปุ๊บ มันจะเด้งมาหน้าแปลง แปลงเป็น เอ็ม พี สาม อัตโนมัติเลยนะฮะ ไม่ต้องไปทำอะไรมัน นี่ฮะ เพลงนี้ฮะ ที่ผมโหลดมา ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ